ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับของเราแปลงใหญ่นะครับของเราเนื้อที่28ไร่เศษนะครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลลาดบัวหลวงอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับของเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนเนี่ยนะครับ ประมาณ180กว่าเมตรเลยนะครับถือว่าสวยมากนะครับ เนี่ยครับผมให้ดูบริเวณโดยรอบที่ดินของเรานะครับ เนี่ยครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินผืนใหญ่นะครับติดถนนดำนะครับการเดินทางสะดวกสบายนะครับแปลงนี้ถือว่าเหมาะเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับนี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งตรงไปประมาณ9กิโลนะครับเราจะไปถึงถนนใหญ่หมายเลข340นะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปอำเภอลาดบัวหลวงนะครับไปทางนี้นะครับลาดบัวหลวงนะครับ นี่ครับจากตรงแปลงที่ดินของเราไปอำเภอลาดบัวหลวงนะครับก็อยู่ที่14กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่52กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่53กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงศาลายาก็อยู่ที่74กิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางของ FC ผมนะครับที่ดินของเรานะครับติดถนนทางหลวงนะครับ ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าถนนหมายเลข5034นะครับเป็นถนนมีหมายเลขนะครับ เนี่ยครับถนนค่อนข้างดีนะครับถนนค่อนข้างกว้างนะครับรถสามารถที่จะวิ่งได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับ ท่านใดที่จะปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับด้านหน้าติดถนนนะครับเรายังสามารถที่จะทำธุรกิจนะครับเปิดเป็นร้านขายของได้นะครับเพราะเส้นนี้นะครับรถ10ล้อรถขาจรนะครับชาวบ้านก็จะใช้เส้นนี้นะครับวิ่ง ไปตลาดไปลาดบัวหลวงนะครับเส้นนี้นะครับชาวบ้านจะค่อนข้างที่จะใช้เส้นนี้เยอะนะครับ ครับไปดูแนวที่ดินกันนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับเริ่มจากตรงนี้นะครับ นี่ครับเสาเขตนะครับที่ล้มอยู่นี่นะนี่ครับ นี่ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับ เราตรงไปนี่นะครับเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนนะครับอยู่ที่ประมาณ185เมตรนะครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับนี่ครับด้านแถบนี้นะครับ เนี่ยตรงๆไปตามคันนี่นะครับที่เราเห็นนี่ครับส่วนนี้เป็นของเจ้าอื่นนะครับส่วนนี้เป็นแปลงของเรานะนี่ครับเนี่ยเราตรงๆไปนี่นะครับของเรานะครับช่วงด้านนี้นะครับจะตรงๆนะครับแล้วก็ช่วงปลายๆที่ติดถนนอีกด้านหนึ่งนะครับของเราจะติดถนน2ด้านเลยนะครับจะติดถนนเส้น ทางหลวงหมายเลข5034ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนด้านหลังนะครับเรายังติดถนนคอนกรีตอีกด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนะครับพอเราไปนี่นะครับลึกลงไปประมาณสัก ครับเราลึกลงไปประมาณ500เมตรนะครับช่วงปลายๆนะครับของเรานะครับจะโค้งๆนิดนึงนะครับจะโค้งนิดเดียวนะครับแต่ไม่น่าเกลียดนะครับนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับเราจะได้ความกว้างนะครับเนี่ยครับไปยันนู่นเลยนะครับ185เมตรนะครับถือว่าสวยมากนะครับ ของเราจะเฉียงไปตามถนนนะครับด้านแถบนี้จะลึกอยู่ที่ประมาณ นี่นะครับน้ำเนี่ยนะครับเนี่ยที่เราเห็นเสาเขตเราเนี่ยครับเนี่ยนี่เฉียงไปนี่ปื๊บไปนี่นะครับอยู่ที่ประมาณ500นะครับและก็ส่วนด้านแถบโน้นนะครับเนี่ยนะเนี่ยพอเราเห็นตรงต้นไม้นะครับเนี่ยจากนี้นะครับลึกไปถึง ช่วงด้านถนนอีกด้านนึงนะครับด้านแถบโน้นนะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณ340เมตรนะครับช่วงปลายๆก็จะโค้งๆนิดนึงเช่นกันนะครับ เนี่ยแต่เราจะได้เปรียบคือความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนเส้นนี้นะครับและด้านแถบโน้นเราก็ติดถนนเช่นกันนะครับถือว่าเข้าออกด้านไหนก็สะดวกนะครับด้านนี้ก็ได้นะครับแต่ด้านนี้นะครับสามารถที่จะเปิดเป็นร้านขายของได้นะครับเพราะเส้นนี้รถเยอะนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามเรานะครับ อันนี้เขาก็ รับซื้อพวก พันธุ์ข้าวนะครับเม็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยครับเห็นไหมนะครับเนี่ยเวลาเราเปิดร้านขายอาหารตามสั่งหรือว่าขายพวกเครื่องดื่มพวกอะไรเงี้ยครับเนี่ย เขาเรียกว่าคนที่เขาขับรถอะไรเงี้ยครับเขาก็สามารถที่จะแวะมาซื้อ พวก เครื่องดื่มพวกอะไรที่ร้านเราได้นะครับเนี่ยจะมีคนงานอยู่นะครับนี่ฮะ เส้นนี้นะครับรถจะค่อนข้างวิ่งเยอะนะครับแล้วก็ฝั่งด้านแถบนี้นะครับ ของเราจะมีคลองอยู่ ด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ ครับคลองนี้เป็นคลองค่อนข้างใหญ่นะครับน้ำไม่เคยแห้งนะครับนะเนี่ยครับคลองนี้จะมีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะครับ เนี่ยถือว่าเป็นคลองที่น้ำมีตลอดทั้งปีนะครับน้ำไม่แห้งนะครับจะดึงน้ำมาทำนาทำสวนทำเกษตรนะครับก็สามารถที่จะดึงน้ำมาใช้ประโยชน์ได้ง่ายดายนะครับเพราะว่าทางเจ้าของเขาก็เจาะท่อนะครับลอดใต้ถนนไว้หมดแล้วนะครับเวลาเราดึงน้ำมาใช้นะครับก็สามารถที่จะดึงน้ำมาใช้ง่ายนะครับ นะครับด้านแถบโน้น ก็จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเรานะครับเป็นถนนอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับ รถ ที่มา เอาข้าวมาส่งนะครับรถ6ล้อรถ10ล้อนะครับก็จะวิ่งผ่านหน้าที่ดินของเราตลอดนะครับนะเวลาเราเปิดร้านขายของเนี่ยมุกตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะของเราเนี่ยคือเราติดถนนนะครับ ครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่นะครับ ของเราอยู่ที่ตำบล ลาดบัวหลวงอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็ขอฝากที่ดินแปลง28ไร่เศษด้วยนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 450,000 นะครับ การเดินทางของเราสะดวกสบายมากนะครับถือว่าไม่ไกลนะครับ อันนี้เป็นรถ6ล้อนะครับรถบรรทุกข้าวนะครับ เนี่ยถนนดีนะครับถนนค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะของเรานะเนี่ยครับถนนนะครับเนี่ยเขากันไว้เป็นไหลทางค่อนข้างเยอะเลยนะครับกันไว้เยอะนะ นี่ครับถ้ายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับมองไปตรงๆนะครับเราจะมองเห็นวัดสุทธาวาสเลยนะครับหลายๆท่านก็จะพอทราบอยู่นะครับวัดนี้นะครับ ก็เรียกว่าจะมีเกจิอาจารย์เก่งๆนะครับเป็นนักเทศน์นักวิปัสสนานะครับเดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนะ นี่นะครับวัดสุทธาวาสนะครับ ทางอาจารย์นะครับก็จะเก่งเรื่องวิปัสสนานะครับปฏิบัติ ดีปฏิบัติชอบนะครับเป็นพระนัก ปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยครับ ครับช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับก็จะมาทำบุญกราบไหว้นะครับมาปฏิบัติธรรมนะครับที่วัดสุดนะครับห่างจากเราก็ประมาณสัก 5-6 กิโลนะครับเนี่ยถ้ามองไปตรงๆเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับ เนี่ยส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับถือว่าที่สะอาดสะอ้านนะครับดูสบายตานะครับ หญ้าไม่รกมากนะครับดูดีนะครับของเรานะครับจากถนนที่ผมเดินอยู่เนี่ยครับ ลึกลงไปถึงถนนตรงพื้นนานะครับจากพื้นนามาหาถนนที่ผมเดินอยู่เนี่ยจะต่ำกว่าถนนประมาณเมตรหนึ่งนะครับตีไปสักประมาณเมตรหนึ่งนะครับนี่นะครับ แล้วเรายังได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนนะครับ185 เมตรนะครับถือว่ากว้างมากนะครับและด้านหลังเราก็ยังติดถนนคอนกรีตอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับด้านแถบนี้นะครับ ด้านที่หันมาทางถนนด้านคลองนะครับด้านแถบนี้จะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับเนี่ยทิศตะวันตกคือทางด้านนี้นะนี่ครับ นี่ครับสภาพโดยรวมเราถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ทำเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนี่เหมาะเลยนะครับหรือว่าท่านใดที่ มีลูกมีครอบครัวใหญ่อย่างพ่อแม่พี่น้องครับเนี่ยมีพี่น้องหลายคนนะครับ ด้านหน้านะครับถมโคกขึ้นมาทำเป็นที่ปลูกบ้านได้นะครับหรือว่า คนที่ได้ถนนแถบโน้นนะครับเขาก็ยังมีถนนทางเข้าออกนะครับ เนี่ยจะเข้าออกทางโน้นก็ไม่ลำบากนะครับนิดเดียวนะครับ นี่เห็นไหมครับถ้าเรามองไปตรงๆนะเนี่ยครับเราจะมองเห็นบ้านทรงไทยนะครับสวยมากนะครับ นี่ครับ ถ้ามองมาไกลๆนะครับเหมือนวัดเลยนะครับแต่ไม่ใช่นะครับเป็นบ้านคนรวยคนมีกระตังนะนะครับจะปลูกบ้านทรงไทยจะต้องมี ถือว่าคนรวยนะครับคนเก่าแก่นะครับถ้าเป็นคนสมัยก่อนนะนี่ครับ เนี่ยปลูกบ้านทรงไทยนะครับ นี่ครับหน้าที่ดินของเรานะครับฝั่งที่เป็นคลองนะครับถือว่าที่สะอาดสะอ้านนะ นี่ครับพวกต้นไม้เล็กๆน้อยๆเนี่ยครับ ทางหน่วยงานอบตนะครับเขาเคลียร์ลิงออกหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับเอาต้นไม้พวกเล็กน้อยออกนะครับดูดีนะครับดูสะอาดสะอ้านนะครับฝั่งนี้ เผื่อเราอยากจะ ทำเป็นที่นั่งพักริมคลองนะครับเนี่ยมุมนี้นะครับเนี่ยจัดดินที่ดีๆนะเอาศาลามานั่งพักนะครับมองบรรยากาศมองวิวคลองก็ได้นะครับ เพราะว่าด้านหน้าบ้านของเรานะเผื่อเราอยากใช้ประโยชน์อยากจะทำอะไรให้มันเป็นจุดขายจุดเด่นนะครับได้เลยนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงอยากจะดูหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่28ไร่เศษนะครับก็นัดผมมาล่วงหน้านะครับผมบอกเลยครับที่ดินแปลงนี้ถือว่าสวยมากนะครับท่านใดที่มีลูกนะครับซื้อเก็บไว้ให้ลูกให้หลานก็ได้นะครับในอนาคตนะครับถ้าเรายังไม่ทำประโยชน์อะไรนะครับเราก็ให้เขาเช่าทำนาทำอะไรไปนะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมมาอยู่อีกด้านหนึ่งของ แนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับนี่ครับจากด้านแถบโน้นนะครับนะนี่ครับปึ๊บมาถึงผมนะครับอยู่ที่ประมาณ185เมตรนะครับเนี่ยส่วนนี้นะครับ เนี่ยตรงคันนี้นะครับนะที่เกี่ยวข้าวไปแล้วของเจ้าอื่นเขานะครับเนี่ยของเราไปนี่นะครับเนี่ยจะโค้งๆหน่อยนะครับ ของจากตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี่ครับลึกไปถึงด้านท้ายที่ติดถนนอีกด้านหนึ่งนะครับด้านแถบนี้นะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณ340เมตรเนี่ยครับอันนี้จะ ลึกน้อยกว่าอีกด้านโน้นนะครับด้านโน้นจะ ลึกประมาณ500เมตรนะครับนี่เนี่ยไปตามนี้นะครับ เนี่ยครับย้อนกลับไปนี่นะนี่ครับเห็นไหมนี่ครับเราจะได้ความกว้างนะครับที่ติดถนนนะครับถือว่าสวยเลยนะครับ เนี่ยถนนค่อนข้างดีนะครับถนนหน้าที่ดินของเรานะครับนี่ครับ จากนั้นเรามาตามนี่ นี่ครับเป็นพื้นที่ที่เรา ทำนาอยู่นะครับ หรือว่าท่านใดที่ซื้อแล้วนะครับเราอยากจะทำจัดสรร ก็เหมาะเลยนะครับเราทำถนนตีคู่เข้ามานะครับเพราะว่าของเราได้ถนน2ด้านนะครับ จะเข้าด้านแถบโน้นนะครับเนี่ย นะครับก็เข้าได้นะครับเนี่ยทำถนนก็คือทำถนนจากนี่ตัดเอานี่เลยนะครับ นะครับนี่ก็แบ่งล็อกนะครับ เนี่ยลูกค้าก็สามารถที่จะเข้าด้านหน้าถนนทางนี้ ก็เข้าได้นะครับหรือว่าจะเข้าถนนที่ถนนคันคลองก็เข้าได้นะครับเนี่ยทำเป็นล็อกได้เลยนะครับ ประหยัดเรื่องทำถนนไปก็เรียกว่าถนนหัวท้ายเลยนะครับเนี่ยทำเฉพาะของเราด้านเนี้ย เนี่ยครับส่วนนี้นะบ้านทรงไทยนะครับสวยมากนะครับ เนี่ยเราอยู่ใกล้บ้านทรงไทยที่สวยนะครับเวลาเราปลูกบ้านนะเนี่ยเวลามีข้าวเขียวๆนะครับมอง ไปนะครับบ้านทรงไทยนะครับดูดีนะครับดูสวยเลยนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะ ดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับนัดผมมาล่วงหน้านะครับ แต่แปลงนี้ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับท่านที่มองหาที่ดินผืนใหญ่แปลงใหญ่นะครับ อยากจะทำเป็นที่จอดรถ10ล้อนะครับ หรือว่าทำเป็น โกดังอย่างเงี้ยครับถือว่าเหมาะเลยนะครับ นี่นะครับถนนเส้นนี้นะครับรถชาวบ้านนะครับที่เขา ใช้เส้นนี้นะครับจะวิ่งเยอะเลยนะครับเส้นนี้ ถือว่าเป็นถนนค่อนข้างดีนะครับ ของเราได้บรรยากาศวิวนาข้าวที่สวยด้วยนะครับ นี่ครับช่วงระหว่างที่ผมเดินมานะครับที่ดินของเราจะโค้งๆหน่อยนะครับเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยนะครับดูโค้งๆหน่อยนะครับแต่ถือว่าไม่น่าเกลียดมากนะครับ เนี่ยถ้าเราอยู่ตรงนี้นะเนี่ยครับชุมชนบ้านคนนะเนี่ยครับเนี่ยเข้าไปเนี่ยครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ เนี่ยชุมชนเขาจะอยู่ถนนคันคลองอีกนะครับเนี่ย บ้านคนเยอะนะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่อีกด้านหนึ่งของแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับ นี่ครับส่วนด้านนี้ครับจะเป็นถนนคอนกรีตอีกด้านหนึ่งนะครับที่ อยู่ตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ ครับอันนี้คือถนนคอนกรีตนะครับส่วนด้านโน้นนะครับจะเป็นถนน ครับอีกเส้นหนึ่งนะครับภาคว่างของเราติดถนน2ด้านเลยนะครับ เนี่ยครับเราจะเข้าด้านนี้นะครับเราก็เข้าได้นะครับ เราจะ ไปด้านโน้นนะครับเราก็ไปได้นะครับของเรานะครับช่วงท้ายนะครับเนี่ยจะโค้งๆนิดนึงเห็นไหมครับเนี่ยโค้งนิดนึงนะเนี่ยครับเนี่ยโค้งเนี่ยออกไปหน่อยนะครับแต่ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ เนี่ยครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับนะเนี่ยครับ เนี่ยจากตรงนี้นะครับ เนี่ยครับลึกลงไปถึงถนนด้านโน้นเดี๋ยวผมเดินหาหลบต้นไม้ก่อนเนี่ยครับลึกไปถึงถนนด้านแถบโน้นนะครับจะอยู่ที่ประมาณ340 เมตรนะครับ แล้วก็ด้านแถบนี้นะครับจากตัวนี้นะครับเนี่ยตรงๆไปนี่เลยนะครับเราจะได้ความกว้างนะครับด้านท้ายนะครับจะอยู่ที่ประมาณ85 เมตรนี่นะครับนี่ส่วนนี้ก็จะเป็นถนนอีกด้านหนึ่งนะครับ เนี่ยครับด้านแถบโน้นนะครับแถบเพื่อนบ้านเราเยอะเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนบ้านเราเยอะแยะนะครับฝั่งโน้นนะครับ เราจะปลูกบ้านอยู่ก็ถือว่าเหมาะนะครับไม่เปลี่ยวนะครับ ครับด้านแถบนี้นะครับที่ติดถนนหันมาทางด้านนี้นะนี่ครับทางนี้จะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับ เนี่ยตะวันออกจะอยู่ด้านนี้นะครับเนี่ยด้านฝั่งนี้นะครับ เนี่ยครับเพื่อนบ้านเราเยอะเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนบ้านเราค่อนข้างเยอะนะครับอยู่แถบนี้ถือว่าเป็นชุมชนเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ด้านแถบนี้เราก็จะติดแล้วก็จะ มี คลองนะครับมีคลองแล้วก็ถนนนะครับเท่ากับว่า จะมีถนนมีคลองนะครับ เวลาเราแบ่งให้ลูกนะครับเราสามารถที่จะแบ่งได้เลยนะครับ จะแบ่งด้านแถบนี้นะครับก็มีถนนมีคลองนะครับ เนี่ยเข้าออกได้สบายเลยนะครับ หรือว่าเราจะแบ่งตัดครึ่งนะเนี่ยนะครับอย่างพี่น้องนะครับสามารถที่จะแบ่งกันได้เลยนะครับสำหรับคนที่มีลูกมีครอบครัวเงี้ยครับถือว่าโอเคเลยนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับ ท่านที่จะทำเป็นโกดังนะครับ ทำเป็นที่จอดรถ10ล้อนะครับก็จะได้เลยนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยคือการเข้าออกสะดวกสบายนะครับ เนี่ยครับไปนี่นะครับถนนออกไปนิดเดียวนะครับพอไปนี่ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเนี่ยส่วนด้านนู้นคือถนนนะครับ เนี่ยครับด้านฝั่งตรงข้ามนะครับเพื่อนบ้านเราจะอยู่แถบนี้นะครับ เนี่ยเพื่อนบ้านค่อนข้างเยอะนะครับ ครับแล้วก็ถัดจากเราไปนะครับ เนี่ยตรงไปนี่นะครับก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่เป็นระยะระยะเช่นกันนะครับ นี่ครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับถึงตรงนี้ ครับนี่คือเสาเขตเรานะครับ จากตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงขึ้นไปหาถนนด้านแถบนั้นนะครับจะโค้งๆหน่อยนะครับ จากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับไปถึงถนนอีกด้านหนึ่งนะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณ500เมตรนะครับแล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับผมย้อนกลับไปนี่นะเนี่ยครับส่วนด้านนี้จะอยู่ที่ประมาณ85นะครับ ส่วนนี้นะนี่ครับส่วนนี้ก็จะเป็นวิว พื้นที่ข้างเคียงกับเรานะครับ ครับก็ขอฝากไปด้วยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินที่สวยนะครับติดถนน2ด้านนะครับการเดินทางสะดวกสบายนะครับก็ขอฝากที่ดินแปลงเนื้อที่28ไร่เศษด้วยนะครับของเราอยู่ที่ตำบลลาดบัวหลวงอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 450,000 นะครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณครับ